ชายในคลิปที่ยิงปืนขึ้นฟ้าฉลองปีใหม่ที่จังหวัดสมุทรปราการเข้ามอบตัวแล้วนะคะ เป็นวัยรุ่นอายุ 16 ปี สารภาพว่าทำไปเพราะความคึกคะนองค่ะ หลังจากคลิปนี้ค่ะเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะคะ เป็นภาพชายคนหนึ่งยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อฉลองต้อนรับปีใหม่ ระบุสถานที่ภายในซอยวัดด่านสำโรงตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการตำรวจก็ลงพื้นที่กดดันตามหาตัวล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาพี่ชายของหนุ่มในคลิป ได้พาผู้ก่อเหตุไปมอบตัวที่สภ.สำโรงเหนือ เป็นวัยรุ่นอายุ 16 ปีนะคะ ผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่าที่ทำไปด้วยความคึกคะนอง อ้างว่าอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุไม่ใช่ของตน แต่เป็นของรุ่นพี่ในวงดื่มสุราตำรวจก็อยู่ระหว่างสอบสวนขยายผลเพื่อติดตามตัวเจ้าของอาวุธปืนที่แท้จริง รวมไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาดำเนินคดีเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหายิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร และครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย และกระบวนการคุ้มครองเยาวชน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ